Welcome to SE Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะ นักกีตาร์สว่างยิ่ง และนี่คือจุดสตาร์ทของ Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ เชื่อว่าในสมัยนี้หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นหรือเคยได้ยินคำว่าพอดแคสต์กันมาบ้างไม่มากก็น้อย พอดแคสต์คือรายการเผยแพร่เสียงผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ มีผู้ดำเนินรายการออกมาเล่าเรื่องต่างๆ หรืออาจเป็นการให้สัมภาษณ์ ให้อารมณ์คล้ายๆกับการฟังวิทยุ แต่เราสามารถเลือกฟังคอนเทนต์ตามความสนใจของเราได้ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าถึงพอดแคสต์ได้ค่ะ สามารถฟังผ่านทางสตรีมมิ่งต่างๆ ทั้ง YouTube Spotify SoundCloud เป็นต้น นอกจากนี้ผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องที่จะสามารถเปิดฟังเมื่อไหร่เวลาไหนก็ได้นะคะ และกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากดร.โยธิน สมโนนนท์ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา มาร่วมพูดคุยกับเราถึงจุดเริ่มต้นในการทำพอดแคสต์ Teach and Talk ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์หยุน
ค่ะ ก่อนอื่นขอให้ท่านผอ.ค่ะ เล่าถึง แรงบันดาลใจนะคะ ในการที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะคะ ลุกขึ้นมาทำพอดแคสต์นะคะ ว่าทำไมถึงอยากทำพอดแคสต์ขึ้นมาค่ะ
ครับ ก็เนื่องจากว่าพี่มารับตำแหน่งใหม่เนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามองเห็นภารกิจหลักแล้วก็การให้บริการของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเราเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
มีหลากหลายรูปแบบมาก
ค่ะ
ทั้งในลักษณะของออนไลน์ onsite อะไรเงี้ยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นการให้บริการ
ค่ะ
onsite ก็มีในเรื่องของการชม ท้องฟ้าจำลองนะครับการชมภาพยนตร์เต็มโดมนะครับการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการต่างๆนะครับก็อย่างเช่นนิทรรศการวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
coding robot club อะไรเงี้ยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดเนาะในเรื่องของการเดินทางมาสำหรับประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ห่างไกลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประกอบกับสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่จะลำบากที่จะเข้ามา onsite กับเรา ครับทีนี้พอมองไปอีกช็อตหนึ่งก็เห็นว่าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาก็มี รูปแบบการให้บริการแบบออนไลน์บ้างแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ทางแฟนเพจบ้าง Facebook อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มองว่า เหมือนอาจารย์ยุนเปิดรายการมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพอดแคสต์ก็เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็สามารถที่จะฟังได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยมองคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาก็น่าจะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเผยแพร่เข้าไปนะครับสำหรับกลุ่มประชาชนที่อยู่ห่างไกลนะครับแล้วก็เด็กวัยรุ่นวัยเรียนที่สนใจทางด้านนี้นะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือสำนักงานกศนเราเนาะซึ่งเป็นต้นสังกัดเราเนี่ยนะฮะ มีศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับซึ่งมีช่องสถานีวิทยุและก็โทรทัศน์ด้วยนะครับซึ่งสถานีวิทยุเนี่ยเรามี FM 92 เมกะเฮิรตซ์นะครับ พี่ก็ได้รับเชิญว่า เราอยากจะมีช่องทางนะครับให้กับประชาชนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็รับรู้ข่าวสารนะครับของสำนักงานกศนเรานะครับรวมถึงของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเนี่ยเราก็น่าจะมี การเผยแพร่ความรู้ทางด้านนี้นะครับออกสื่อด้านนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยนะครับพี่ก็เรามองเห็นว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำ ออกสื่อทั้งทางด้านของพอดแคสต์ทางด้านของวิทยุมันก็จะได้2เด้งเลยนะครับประชาชนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะเป็นชาวบ้านเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นกลุ่มผู้เรียนของกศนเราด้วยนะครับก็สามารถที่จะรับสื่อนะครับแล้วก็การเรียนรู้เนี่ย ถึงบ้านได้ง่ายนะครับแล้วอีกประเด็นสำคัญก็คือในเรื่องของ นโยบายของท่านเลขาธิการในตอนนี้นะครับก็คือในเรื่องของ วิทยาศาสตร์เชิงรุกนะครับหรือว่า Science at Home นะครับมันก็จบเหมาะกันพอดีเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะส่งความรู้นะครับไปหลายๆช่องทางนะครับทั้งในกลุ่มของวัยรุ่นวัยเรียนนะครับทั้งทางกลุ่มของประชาชนทั่วไปอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ว่าเฮ้ยทำไมลุกขึ้นมาทำพอดแคสต์กันครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นพอดแคสต์ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากำลังจะทำนี้คือไม่ใช่ว่าแค่เฉพาะในเมืองที่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นที่จะสามารถได้รับความรู้ตรงนี้ในพื้นที่ห่างไกลไปแต่ว่าสามารถรับคลื่นวิทยุได้ก็สามารถ ได้รับความรู้จากพอดแคสต์ของเราเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทั่วประเทศเลย
ก็ถือว่า เราเรียกว่าก้าวใหม่นะครับก้าวคุณภาพนะครับของสำนักงานกศนด้วยของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาด้วยนะครับ เป็นการส่งความรู้นะครับให้กับกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มนะครับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ แบบยังทั่วถึงด้วยนะครับทั่วประเทศนะครับสามารถที่จะรับฟังได้หมดเลยครับผม
ค่ะในฐานะที่เป็นนักประชาสัมพันธ์แล้วก็ได้ร่วมงานกับนักวิชาการของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเรานะคะหลายๆท่านนะคะก็รู้สึกได้เลยว่านักวิชาการของเรานะคะค่อนข้างที่จะเก่งนะคะแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในแขนงต่างๆนะคะมากมายเลยนะคะเพียงแต่ว่า อาจจะขาดทักษะในเรื่องของการสื่อสาร ความรู้ตรงนี้นะคะออกมาให้ประชาชนหรือว่านักเรียนหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายนะคะคือเขาอาจจะ สื่อสารออกมาเป็นภาษาวิชาการทำให้เข้าใจยากเพราะฉะนั้นพอเรามีช่องทางพอดแคสต์ตรงนี้เกิดขึ้นมานะคะก็อาจจะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่จะเป็นการฝึกนะคะทักษะในการสื่อสาร องค์ความรู้ที่นักวิชาการเรามีนะคะ ออกมาให้ ให้ได้ง่ายขึ้นให้เข้าใจ ได้ง่ายขึ้นไม่ซับซ้อนแบบนี้นะคะเขาก็จะได้ฝึกไปในตัวด้วยนะคะ
ใช่จริงๆพี่ก็มองว่า นักวิชาการส่วนใหญ่เนาะเหมือนที่หยุนบอกว่า เขามีความรู้ความสามารถในเชิงวิชาการเยอะแต่ว่าในลักษณะของการถ่ายทอดเพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายที่มาเรียนรู้กับเราเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นเนี่ยเขาอาจจะขาดทักษะตรงนี้ไปนะครับก็อาจจะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เขาสามารถที่จะมาฝึกทักษะอะไรอย่างนี้ได้ ประกอบกับ นโยบายของท่านเลขาธิการกศนเนาะท่านมีนโยบายพัฒนาในเรื่องคุณภาพ4ด้านก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนรู้คุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
ทักษะสมรรถนะคุณภาพนะครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
องค์กรสถานศึกษาคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่4ก็คือในเรื่องของบริหารจัดการ ที่มีคุณภาพอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่าไอ้โปรเจกต์พอดแคสต์ของเราเนี่ยนะครับก็จะสามารถตอบสนองนโยบายของท่านได้เลยนอกเหนือจาก
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เชิงรุกนะครับ Science at Home นะครับเพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้ก็ถือว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
masterpiece นะครับในการฝึกทักษะแล้วก็สมรรถนะของบุคลากรของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเราด้วย
ค่ะได้ทั้งตอบสนองนโยบายนะคะเป็นการ เสิร์ฟความรู้นะคะถึงบ้านนะคะตามนโยบายด้วยแล้วก็นักวิชาการของเราเองก็จะมีเวทีในการฝึกทักษะในการสื่อสารนะคะผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งในยุคสมัยนี้นะคะก็จะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเป็นการสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียผ่านทางแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มที่เป็น อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะคะค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการ ลุกขึ้นมาทำพอดแคสต์ตรงนี้นะคะก็เป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายเลยนะคะค่ะแล้วทำไมถึงเป็นชื่อ Teach and Talk คะ
คำว่า Teach and Talk เนี่ยจริงๆพี่ก็ได้ไอเดียมา จากการฟังพอดแคสต์ในหลายๆที่เนาะรวมถึง Clubhouse ด้วยอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่ามีรายการ Teacher Talk นะครับมีรายการTED
ค่ะ
Talk นะครับมี EdTech มีอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับมันก็จะเป็น Talk Talk อะไรทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วประกอบกับพวกเราเป็นนักวิชาการศึกษาเนาะแต่ว่าในการให้บริการทางการศึกษาของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ไกลๆว่าบางทีเราก็ให้สาระแล้วก็ความรู้นะครับก็เหมือนเราเป็นครูไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คำว่า teach and talk ก็อาจจะมาจากคำว่า teacher แล้วก็ talk หรือว่า
ค่ะ
teach ที่แปลว่าการสอนแล้วก็เอามาพูดคุย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกึ่งๆแล้วเนี่ยมันดูว่าถ้าสอนไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบทางการมากเลยนะครับทุกนักเรียนต้องมาฟังไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่คนที่ไม่เป็นนักเรียนเนี่ยเราจะมาสอนเขามันก็คงไม่ใช่นะครับแล้วก็เหมือนกลายเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเอาในเรื่องของทั้งความรู้แล้วก็สาระแล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เป็น hot issue อยู่ที่เป็นเทรนด์อยู่นะครับเอามาเล่าสู่กันฟังก็เลยกลายเป็นว่าเอามาพูดคุยเอามาเล่ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ครับผม
ค่ะก็มีให้ เหมือนเป็นการสอนให้สาระความรู้ด้วย แล้วก็หยิบประเด็นมาเป็นการพูดคุยกันด้วย ไม่ใช่เฉพาะเป็นทางการอย่างเดียว
ใช่ครับผมครับ
ค่ะ แล้วตัวเนื้อหาสาระหรือว่าคอนเทนต์ที่เราจะนำเสนอผ่านทาง Teach and Talk นะคะ จะมีแบบเป็นรูปแบบไหนหรือว่าลักษณะไหนบ้างคะ
จริงๆก็หลากหลายมากครับ แต่ว่าในไอเดียเบื้องต้นเนี่ยพี่ก็มองว่าเนื่องจาก ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย เราก่อตั้งมานานเนาะแต่ว่าก็ยังเป็นที่สับสนของประชาชนทั่วไปนะครับว่า ภารกิจจริง ๆ แล้วเนี่ยของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาคืออะไร หรือแม้กระทั่งของเราเองเนี่ยนะครับทุกคนก็บางทีก็ไม่รู้จักเรา ก็จะรู้จักเราว่าเป็นท้องฟ้าจำลองกรุงเทพอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าก่อนที่เราจะให้สาระความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่เป็นภารกิจหลักของเราแล้วเนี่ย เราก็อยากจะให้เขารู้จัก นะครับภารกิจของศูนย์วิทย์ก่อนนะครับว่าเราทำอะไรเราอยู่สังกัดอะไร เรามีประวัติศาสตร์เป็นมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยมี 20 แห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ภารกิจก็ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นสาระก็จะเป็นประมาณนี้ในเบื้องต้นก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะมี category ที่แบบว่าเราเซตไว้นะครับตามนโยบาย Science at Home มาอยู่ครับผม
ค่ะ เห็นว่าจะมี ตัวเนื้อหาสาระนะคะ จะมีทั้งเป็นLED นะคะที่เป็นตัวย่อ ตัวนี้เนื้อหาสาระที่เราจะเผยแพร่ผ่าน Teach and Talk นะคะ จะสอดคล้องกับ นโยบายตัวนี้ด้วยไหมคะ LED นี่คืออะไรนะคะ
อ๋อครับผม จริงๆก็เป็นความคิดที่พี่คิดขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะสื่อถึงประชาชนนะครับ ให้แบบติดหูติดปากได้ยังไง แล้วก็เลยย่อเข้ามาว่าเป็น LED LED มันอาจจะเป็นชื่อหลอดไฟอะไรเงี้ยนะจริงๆมันไม่ใช่นะครับ จริงๆมันเป็นตัวย่อนะครับของนโยบายการขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์เชิงรุกหรือว่า Science at Home นั่นเองนะครับ เป็นการนำความรู้นะครับไปถึงคุณผู้ฟังถึงบ้านนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ส่วนนะครับ ก็คือ Science for Life นะครับ อันนี้ก็คือ L ละ Life นะครับ เป็นวิทยาศาสตร์สำหรับ เพื่อชีวิตทั่วๆไปนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความสวยความงามเรื่องของอาหารการกินเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับชีวิตนะครับ เรื่องของการศึกษาตลอดชีวิต อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ ก็เรียกว่า Science for Life นะครับ คือ L นะครับ ส่วนตัว E เนี่ยก็คือ Science for Education นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นภารกิจหลักของเราโดยตรงนะครับ ซึ่งเราจัดการศึกษา อย่างตัวอย่างของกศนเนี่ย เรามีทั้งระดับประถมศึกษานะครับมต้นมปลายอะไรเงี้ยนะครับ เราก็มองเห็นว่า สาระเหล่านี้นะครับ บางที เด็กๆก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะนะครับในตำราในเนื้อหาในหลักสูตร
ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าเราก็จะสรุปเนื้อหาเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นคลิปอะไรสั้นๆนะครับสื่อเข้าไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นตัว E ละนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัว D เนี่ยนะครับก็จะเป็น Science for Development นะครับจริงๆเนี่ยถามว่าทั้ง
ค่ะ
3 ส่วนเนี่ยนะครับมันสอดคล้องกับเรียกว่านโยบายการจัดการศึกษาของประเทศเราในอนาคตเลยนะครับว่า
ค่ะ
เราแบ่งการศึกษาเนี่ยไม่ใช่การศึกษาในระบบนอกระบบ แล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยแล้วไม่ใช่ แต่ว่าเป็นการศึกษาตลอดชีวิต การศึกษาเพื่อเพิ่มคุณวุฒินะครับแล้วก็การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามส่วนเนี่ยมันจะสอดคล้องกันหมดเลย
ค่ะ
เราทำแผนระยะยาวให้มองเห็นว่า
ค่ะ
ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะครับของสำนักงานกศนเราเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบอย่างนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะเรียกว่าวิทยาศาสตร์ก็คือจะอยู่ในชีวิตเรานะคะอยู่ในเรื่องของทั้งในชีวิตประจำวันทั้งในเรื่องของการศึกษาแล้วก็รวมถึงการพัฒนา
ใช่
ไปในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่ครับผมไอ้พัฒนาเนี่ยจริงๆอาจจะมองเห็นว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น สำนักงานกศนเราเนี่ย มีการศึกษาต่อเนื่องเนาะซึ่งอย่าง
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนครับเขาก็จะผลิตในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราอาจจะยกระดับขึ้นนะครับให้เป็นสินค้าระดับพรีเมียมสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเป็นเรื่องของการพัฒนานะครับรวมถึง
ค่ะ ค่ะ
หลักการเรียนทั่วไปตอนนี้เนี่ยคนเข้ามาเรียนในระบบน้อยลงนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าไอ้
ค่ะ ค่ะ
self directed learning เนี่ยนะครับในเรื่องของการพัฒนาตนเองเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นโดยเฉพาะเรื่องของ soft skill อะไรทั้งหลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็พอดีกับเราว่าเราก็ออกสาย LED ขึ้นมาเลยนะครับทุกคนพอมาได้สาระเรียนรู้จากเราเนี่ยก็ได้หลากหลายช่องทางมากเลยนะครับอาจจะให้ความรู้ด้วยสร้างรายได้สร้างอาชีพด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผม
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะรวมอยู่ใน Teach and Talk ของเรานะคะที่จะนำเสนอใน
ครับ
EP ต่อๆไปนะคะ
ใช่แล้วครับผม
แล้วกลุ่มเป้าหมายของ Teach and Talk นะคะเราระบุไว้ไหมคะว่าหลักๆแล้วเป็นใครหรือว่าจริงๆแล้วทุกคนสามารถ มาฟัง Teach and Talk ได้คะ
จริงๆวิสัยทัศน์ของ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาหรือว่าท้องฟ้าจำลองกรุงเทพของเราเนี่ยในระยะเวลา ในอนาคตเนาะเราก็มองประมาณ3ปี5ปีเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพจริงๆแล้วเราก็มองว่าเราเนี่ยจะเป็น แหล่งเรียนรู้นะครับ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับ ปวงชนนี่เราใช้คำว่าปวงชนก็คือเป็นเรื่องของ education for all เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมาย เราก็จะเรียกว่าครอบคลุมนะครับ ทุกเพศ ทุกวัย ทุกอายุนะครับ ทุกพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเป็นใคร ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
Sci for Life ใช่ไหมครับทุกคนก็จะสามารถเรียนรู้ได้หมดเลยนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ
Sci for Education ก็อาจจะ limit เฉพาะนักศึกษากศนไหม หรือนักเรียนในระบบไหมอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน Sci for Development นี่ก็ใช่เลยนะครับ
ค่ะ
เอามาพัฒนาตนเองสำหรับคนที่อยากพัฒนา เพราะนั่นจะครอบคลุมทั้งหมดครับกลุ่มเป้าหมายครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าทุกคนสามารถเข้ามาเข้าถึงสื่อเรียนรู้หรือว่ามาพูดคุยกับ Teach and Talk เราได้ทุกคนเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วประโยชน์ ที่กลุ่มเป้าหมายนะคะจะได้รับจากการมาฟัง Teach and Talk นี้นะคะคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างไรบ้างคะ
อันดับแรกเนี่ยนะครับ พี่ก็มองเห็นว่า หลักการของเราคือ edutainment นะ ก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
education บวกกับ entertainment นะครับ
ค่ะ
เรื่องสาระความรู้มีอยู่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของเทรนด์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ อย่างยกตัวอย่างรอบนี้นะครับ คนก็อาจจะใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับภาวะโลกร้อนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประกอบกับท่านนายกเพิ่งไปประชุมขอบ 26 มานะครับ ก็เป็นประเด็นว่าเฮ้ยประเทศไทยจะต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็จะมีสาระให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ entertainment นะครับว่า
ค่ะ
ในระหว่างที่เรามาพูดคุยกันเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของความสนุกสนานนะครับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่มันเป็นเทรนด์อยู่ แต่ว่า
ค่ะ
สามารถที่จะเป็นเรื่องของความบันเทิงนะครับก็สามารถที่จะแบบสอดแทรกเข้าไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราก็มองว่า ในยุคของเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มองเห็นว่าถ้าสมมุติในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้แล้วก็วิชาการเนี่ยสามารถจะไปสร้างรายได้สร้างอาชีพจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังมากเลยนะครับ ซึ่งเราก็พยายามจะสร้างจุดนี้นะครับ
ค่ะ
เอามาสอดแทรกเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ในเนื้อหาสาระในรายการของเราครับผม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะนอกจากจะได้สาระความรู้แล้วนอกจากจะได้เรื่องของความบันเทิงแล้วนะคะก็อาจจะได้ ในเรื่องของ อาชีพนะคะหรือว่าได้ความรู้ที่จะไปพัฒนา
ใช่ครับ ใช่ครับหรือบางทีอาจจะเป็นทักษะในชีวิตประจำวัน
นะคะ ในชีวิตประจำ
อย่างพวก DIY
ค่ะ
ทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นไอเดียได้ครับ
ค่ะก็เป็นอาชีพเสริมไปได้อีกเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ
เรามาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะฝากทุกท่านติดตาม Teach and Talk ผ่านทาง Spotify และ FM 92 MHz ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ www.sciplanet.org YouTube Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ และหากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะคำถามอยากให้พูดคุยประเด็นไหนสัมภาษณ์ใครก็สามารถแจ้งเข้ามาผ่านทางช่องทางดังกล่าวได้เลยนะคะ ในอนาคตรูปแบบการจัดรายการพอดแคสต์เราอาจจะมีการจัดในรูปแบบของ Facebook Live นะคะ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้มีส่วนร่วมในการพูดคุยกันแบบสดๆกันด้วย และในช่วงนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาได้เข้าร่วมงาน Night at the Museum และได้มีการจัดทำวิดีโอเส้นทางดาว บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา หากคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องราวในอดีต อย่าพลาดในการติดตามชมใน EP ถัดไปนะคะ ซึ่งเราจะย้อนอดีตนะคะ เชิญพี่ๆที่อยู่กับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษามาหลายสิบปีแล้ว มาบอกเล่าเรื่องราวว่าการเวลา ผ่านไปนะคะ เวลาในช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านไปนี้ มีอะไรเกิดขึ้นกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาบ้างนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะ อย่างไรก็อย่าพลาดในการติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าเร็วๆนี้สำหรับวันนี้หยุนและผอ.ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน SCE The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.